โย่ซาเพื่อน
เออครับ กูถามหน่อยมึงเมาไหมสัตว์
ว่า เมาอะไร
เฮียดูดิตาอย่างลอยเลยเฮีย
อ่ะเพื่อนมึงดูนะว่าระหว่างกูไก่แยมมึงดู
ไอ้เฮียก็ตากูปกติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไอ้เฮีย
เอาใกล้ๆใกล้ๆกล้องดิเอามาใกล้ๆกล้องดิ
อ่าเดี๋ยวอ่าไอ้เฮียอ่ะมึงดูมึงเห็นชัดพอไหมตากูปกติ
สีอะไรเอาสีอะไรเพื่อนเอาสีอะไร
สีชมพูแล้วกันนะ
วันนี้มันหยุดพอดีกันเลยเพื่อนผมเลยได้มีโอกาสพาคุณแยมเบ้าซิ่งไปทานแยม
เฮ้ยมันใส่ถูกปะเนี่ยไอ้ติม เฮ้ยกูใส่ถูกปะวะถูกปะเนี่ยติม
ถูกแล้วเพื่อน
ใช่แล้วเดี๋ยว
ไม่มีเขินเออถูกถูก
มึงจะพากูทำอะไรรั่วๆอีกไหมเนี่ย
อะไรแยมรั่วอะไรไม่รู้ว่ารั่วอะไรเพื่อนมึงอะเป็นอะไร
กูปกติไอ้เฮียมึงอะเป็นอะไร
กูถามจริงๆคนปกติเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เอ้า
ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการ
ใจเย็น เต็ม
ครัว
ใหญ่
วันนี้เราจะมาแจกสูตร เค เอฟ อี ที่เราได้ทำการขายไก่แยมมาเป็นนับเวลากี่ปีเพื่อน
ประมาณแปดปีอะ
แปดปี
จริงแปดปี
กูจะกูนับได้หกปีนะ
ใช่เหรอ
เปิดร้านจริงไหมเนี่ยไม่ใช่ เค เอฟ ซี นะไม่ได้ไม่
ไม่ได้ลอกนะไอ้เหี้ยชื่อชื่อคอนเซ็ปต์นี้คิดเองเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ ทีนี้เรามีอยู่สี่เมนูเพื่อนคือไก่
ไก่ทอดอะอะปกเอ่อปกติเลยของของ
อะไก่ทอดธรรมดา ของของเคเอฟ
เเค เอฟ อี
อ่าแล้วก็มีวิงแซบมันบดเฟรนช์ฟรายเพื่อนทุกอย่างทำเองหมด
เป็นไฟ ทำเองหมดเลยกูบอกเลยนะ
เฮ้ยวันนี้กินดี
เฮ้ยกินดี
กูจะบอกก่อนว่าอีเหี้ยโคตรแพงเป็นที่ เค เอฟ ซี อ่ะ
เค เอฟ ซี อ่ะเออได้สองถังไงไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เปลืองตังจริงกูซื้อวัตถุดิบมาประมาณพันกว่าบาท
ไอ้เหี้ย แม่งใช้ยิบย้อยจัดอะ
มันใช้น้อยมากเว้ยแต่มันไม่มีที่ไหนเขาขายไอสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งบอกว่าเอ้ยมึงลองไปขอซื้อพี่เขาได้บอกว่าขอซื้อแป้งช้อนหนึ่งได้ไหม
มันใช้แค่ช้อนเดียวนะเว้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันใช้แค่ช้อนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยแล้ว
พวกแป้งพวกอะไรอ่ะ
ห่อแม่งเบลเลอร์เลยเหี้ย
เออก็ถือว่าเราได้กินข้าวแบบเมนูพิเศษหน่อยวันนี้เพื่อนแล้วเพื่อนถามผมว่าวันนี้โลไปไหนมันก็ไม่เอางานอ่ะเนาะ
มันไม่เอางานนะอ่ะ
มันไม่เอางานเพื่อนเอา
คือมันติดเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยแม่งโทรมาว่ะไอ้เหี้ยนะมึงเจรจาแม่งไง
อ่าว่าว่ามา
ทำไมไม่เออ
ทำไมไม่ได้มา
ก็คือว่าวันนี้นะเพื่อนคือผมอ่ะก็แอบน้อยใจแหละเพื่อนคือผมแดกอะไรอ่ะคือดูดิคุณพี่ยายมาพาร์ทเดียวได้กินไก่ เค เอฟ อี อ่ะเพื่อน
ตอแหลเหี้ย
คือดูกูนะเว้ยเพื่อนทั้งปานิปุรีอ่ะ
มึงน้อยใจเพราะมึงไม่ได้กินไข่ เค เอฟ อี หรอไม่มึงติด
Yes sir yes sir.
แม่งว่างเลย
แม่งไอ้เหี้ยดูดิเห็นไหมแม่งโดนกูตอนไงเหี้ยแม่งวางสายเลยเถียงไม่ได้ไงเอามึงจะใส่อะไรก่อนกูลืมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แป๊บนึงนะ
เฮ้ยแป๊บนึง
ตั้งสติก่อนแป๊บนึงว่า
อ่ามี
มึงก็รู้มึงก็รู้ไอ้เหี้ยมึงมึงมองตายแยมมึงก็รู้ว่าตอนนี้มันคนละโลกกับพวกมึงเว้ย
มี อะไร
ราชากัญชาจัด
ตากูเป็นอย่างนี้กูไม่ได้ดูด
อ่าอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนเราจะต้องหมักไก่ทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำมันบดมันบดนี่น่าจะนานที่สุดละ
อืมมันหมดอ่ะน่าจะหนามันมีหลายส่วนนะบอกก่อนนะอันนี้มีอะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือสะโพกไก่ติดกระดูก
อันนี้เบสิกเลยน่องไก่อันนี้เอาไปทำวิงแซบ
วิงแซบเพื่อนอันนี้มีวิงแซบ
ติมเพื่อน
เฮ้ยกูแกะไม่ได้สักทีเนี่ย
มึงก็ฉีกดิเฮียมึงจะแกะทำเฮียมึงก็ฉีกดิเพื่อน
ไม่แยมเดี๋ยวเราต้องเทน้ำหมักเข้าไป
อะไรเพื่อนเทน้ำหมัก เออนะ
มันต้องใช้ถุงเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูลืมเลยเหี้ย
ไอเยมสติ
ใส่ใส่ถ้วยก็ได้
ใส่ถ้วยเอาไปไว้ใส่น้ำ
อะไรถ้วยนี้ก็ใส่น้ำไงโง่ชิบหายเหี้ย
อาจจะแบบเชลเชล
เฮ้ยแต่ เฮ้ยแล้วน้ำซอสมันต้องใส่อะไรบ้างวะ
ไอแยม
ง่ายๆเลยคือมันต้องมี
ไอแยมใหญ่ๆเดี๋ยวไม่รู้นะเดี๋ยวกูไปดู
ผงพริกไทย เอ้ยเชื่อกูเอ้ยไอ้เหี้ยกูจำได้อ่ะเอาแบบง่ายๆเลยผงกระเทียมใส่ก่อนเลยอันนี้คือกูว่ามันต้องมีเว้ยใส่หมดเลยแล้วกัน
เฮ้ยทำ เยอะไปเปล่าแยม
ไม่มึงดูไก่ดิ
แป๊บนึงนะเพื่อนกูลืมเหมือนกัน
โอ้ยควาย เฮ้ยกูจำได้เชื่อกูด
ไอแยมเดี๋ยวมันไม่อร่อย
ี ไอ้เหี้ยมึงเชื่อกู
กูหิวข้าว
เอามึงเชื่อกูกูจำได้กูดูมาแล้วเฮ้ยกูใจเอง
ใจก็เฮี้ยแล้วตอนก่อนกูจะขึ้นนะแยมเดี๋ยวมึงนั่งดูนะอย่าให้มันร้อนเด็ดขาดว่าเราทำอาหารไม่เป็นแล้วกูไปอาบน้ำโอเคแยมเพื่อนพอมาถึงตอนนี้อะไรก่อนนี่เดี๋ยวผมจะหมักให้ดูเพื่อนใส่เกลือเกลือเพื่อนอันนี้ทำตามได้จริงๆแต่ถ้าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงกูไม่โกหกกูอยากแบบลองทำแบบไม่ต้องถามพวกมึงบ้างเว้ยรอดูไอ้สัตว์
แต่มึงเปิดดูนะ
ขอผงชูรสหน่อยครับ พริกป่นครับเพื่อนพริกไทยป่นเพื่อนใส่พริกไทยป่นพอมาเราตามใจเลยเราตามใจเลย
เฮีย ไม่แต่เอาจริงอะที่เราเอ้ย
หอมไหม
เฮ้ย
ให้กูหอมอ่ะออริกาโน่ครับเพื่อนพอประมาณหนึ่ง
เอ้ยเอาเยอะๆเอาเยอะๆเลยคราวนี้หอมๆ
จริงเหรอ
เออมันหอม
พอแล้วเพื่อนพอไหมเอาอีกเหรอกูนึกว่าทำน้ำจิ้มจิ้มมะม่วงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ใส่ไปเมื่อกี้เริ่มฉุนแล้วไอ้เฮ้ย
เอามึงดู
ผมจิ้มมะม่วงเฮียเลยสัส
มาเพื่อนใส่น้ำเปล่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรคือประมาณเท่าไหร่แยม
ข้าวคั่วมาทำไม
ใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิแยมใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ก็ผงปาปริก้ามันไม่ต้องใส่ไง กูใจเย็นอยู่ไอ้สัสกูแค่ถามแล้วไม่ใส่ซอสหอยแล้วเพื่อน
มึงจะรีบไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์กูยังทำอันหนึ่งอยู่เลย
กูแค่ถามไงก็คือมันมาเนี่ยอ่ะมันมีอะไรที่มันต้องใส่อีกอะนอกจากซอสหอย
ไม่รู้
เห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันต้องใส่ซอสหอย
ใช่วะแยมสรุปแล้วเราเรามาทำให้เขาแจกสูตรหรือว่าเออเราทำที่อะไรไม่เป็นอะคือพวกมึงต้องช่วยกูไว้เพื่อนอันนี้เราก็ใส่วัตถุดิบไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนแล้วก็จะคนน้ำเยอะไปว่ะเออ
กูบอกแล้วว่ามันต้องใส่เยอะๆ
ไอ้ขนเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยหมอยใครยาวขนาดนี้ไปเพื่อนใส่เกลือไปเพิ่มหน่อยเพราะว่ากูเทน้ำเยอะเกินไป
โอเคเอ้ยใส่นี้ด้วยของชอบเลยเนี่ย
เพิ่มอีกนิดนึง อเมริกาโน่ แมวแมวยังไม่ชิม
เอ้ยมันกินได้
มึงชิมดิอ่ะมึงชิมดิ
กินกินไหมล่ะ
เฮ้ยแยม
ติมเพื่อนเฮีย
เราจะเทน้ำหมักเข้าไปเลยนะครับ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียดำมือ เซอร์เรอร์ซาร่าจีเอ้ยถ้ามันพูดอย่างงี้ปะวะ
ซาร่าซาร่า
เอ้ยมันพูดว่าอะไรวะ
เซรุ่ม
เอ้ยสรุปอะไรเฮีย
เฮ้ย
มึงหนักกับกูอีกเซอร์เรอร์ซาร่า
สุรุ่ยสุร่าย
ไม่ใช่สุรุ่ยสุร่าย
แล้วก็ขยำเข้าไปเพื่อนแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของแป้ง
อืม
ขยำ
นวด
ขยำต้องใช้เสียงด้วยไงเพื่อน
กูนวดให้มันเข้าเนื้อเฉย
เออ ฮัลโหลครับ
พี่แยมครับคือ
ทำทำไม
คนโดนไหนกู
มือที่พี่แยมคุกไก่อะครับตบพี่ติมให้หน่อยได้ไหมครับ คือเขาโกงรหัสบอกฟุตผมอะ
ไอ้ติม
กูหน่อย
มึงโกงรหัส Blox Fruits เด็กเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่อันนี้หัวแถวบองฟุตเหรอเนี่ยแต่ว่าแยม แยม
ผ้ากันเปื้อนอ่ะ
พากันเพื่อนมึงดีเดี๋ยวกูทำแป้งให้ก่อนขอ เพิ่งซักมาด้วยเพื่อนอ่ะไม่เป็นไร
กูว่ากูไปล้างดีกว่าเพื่อน
แป้งครับ เอาไอ้เหี้ย ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยแยม
กูรู้ว่ามันจะออกหมดเพื่อน
เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนไอ้ไอ้เนี้ยอันเนี้ยไอ้อันเนี้ยเราเอาแป้งมาเจียวก่อนโอเคเพื่อนแล้วเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบครับใส่เลยเราจะใส่รวมกับแป้งเดี๋ยวมันชิบหายแล้วกูว่าเละวันนี้กูว่าจะเก็บไม่เละนะไหนๆก็ไหนๆไล่สัก
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันโหกเพื่อน
ที่ทำของหกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทรงช่างเล่นโรบล็อก
ที่เขาทำเงี้ยเพราะว่าที่ที่ให้แป้งมันแตกตัวเฉยๆเว้ยถ้างั้นเราไม่ต้องการให้แป้งมันแตกตัว
เอ้ยแยมเอาเดี๋ยวเพิ่งนะกูบอกว่าแป้งสาลี่กับแป้งทอดกรอบรวมกันนะครับเพื่อน ไอ้แยมรู้ว่า น่ารัก เอาแป้งมาทากูบอกน่ารักอะสาลี่ไปแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มแป้ง
แป้งอะไร
แป้งทอดกรอบต่อไปเราก็จะเอาแป้งพวกนี้มาตวงให้มันดีๆ
ติมเอาไส้อั่วในกางเกงชุบแป้งทอดให้ดูหน่อย
พ่อมึงอะครับไอ้สัตว์
ไส้อั่วเฮียแหนมตุ้มจิ๋ว
เริ่มเมื่อยว่ะยาม
ติมตีหม้อให้ดูหน่อย
ช่างแม่งเถอะ ไอ้แยมไปตีหม้อปะ คลุกเคล้าให้แป้งเข้ากัน
มันเข้ากันแล้วกูขยำไปหลายรอบแล้วเพื่อน
จริงเหรอเพื่อน
เอออย่ารู้เยอะเป่าทำเฮียอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โหยเฮีย เฮ้ยเป็นเฮียเนี่ย
น่ารักอะ ไอ้ยามเอาไก่มาเลยคลุกแป้งแล้วก็ไปจุ่มน้ำเย็นไม่ใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวเราต้องไปพักน้ำ
อี
ยี่
โดนเกี่ยวหัวนมดีสัส
ใส่เลยครับแยม
พูดเลยนะครับ
ครับผมใส่ไป
แยมเลียเลียคอติมหน่อย
เฮ้ยเฮีย
เยี่ยมมันเล่นแล้วเนี่ยเพื่อน อุ้ย เราจะเอาไปแช่น้ำเย็นครับเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักแป้งอีกรอบหนึ่งไปเราเอาน้ำเย็น ชุบ
อะไรดีใจ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะมันก็ล้างดิ
ไปล้างจาน
ฮ่า
ไอห่าพ่อมึงไอสัตว์แป้งเพื่อนแป้งสาลี่เพิ่มเพิ่มเติมเพิ่มไปเหมือนเปิดเปิดกันแล้วนะแค่เพื่อนใส่น้ำมันเลยเราเทน้ำมันให้เต็มไปเลยนะครับนี่แล้วแล้วขั้นตอนนี้สำคัญคลุกแป้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราต้องสะบัดครับเพื่อนหลังจากที่เราขึ้นมาเราสะบัดสะบัดให้ให้เกล็ดมันเป็นเป็นเกล็ดมันสร้างเอ้ยแล้วแป้งขนมปังอ่ะ
ตี
กูว่านะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงอะเสร็จอะ
เป็นเหี้ยอะไรต้องแหกปากวะฮะ
ไปเพื่อนลงสวยงามสวยงามไฟไม่ต้องแรงมากเพื่อนให้มันกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในครับโอเคเราใส่ไก่ลงไปครับเพื่อนทอดประมาณห้านาทียี่สิบ
เอ้ยเฮ้ยสิบสิบลายมือมึงดูไฟด้วยอย่างเบาเลยเหี้ยเตาอย่างกังอ่ะ
ระหว่างที่รอไก่ทอดนะครับเพื่อนผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเรื่องมีอยู่ว่านาง F เนี่ยเป็นเพื่อนผมก็คือเราเป็นเพื่อนกันสมัยตอนเราเรียนมัธยมครับเพื่อนแยมรู้จักก็คือเพื่อนสนิทเลยอะทีเนี้ยนาง F อะเขาก็ออกมาอยู่หอข้างนอก
เออออกมาอยู่หอ
ก็ทำให้เขามีหออยู่ใช่ไหมทีนี้กูกับเขาก็สนิทกันเราไปหากันเรานอนด้วยกันอะไรอย่างงี้
แต่แบบว่าไม่ได้ไปอยู่สองต่อสองใช่ไหม
อ่าก็มีพวกแยมไอ้นั่งอยู่นั่งเล่นด้วยกันแล้วพอทีเนี้ยเริ่มมีความสัมพันธ์เริ่มแปลกๆไปเราสองคนเริ่มแบบเริ่มคุยกันเยอะขึ้นเราเริ่มสนิทกันขึ้นนี่ก็ทำให้มี something กันนิดหน่อยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย something อะไร
ครั้งแรกเลยที่เรามี something กันตอนนั้นอ่ะผมกับนางเอฟเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตที่นึงไปดูคอนเสิร์ต Silly Fools ทำให้เรากินเหล้าเมาทีเนี้ยเพื่อนเขาบอกว่าเขานางเอฟเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกลับไปรอที่หอก่อนนะตามมานะทีนี้กูก็บอกเออกลับไปก่อนเลยทีนี้กลับหอมาใช่ไหมเพื่อนเขาบอกให้ซื้อโจ๊กมาฝากด้วยผมก็ซื้อโจ๊กแล้วมานั่งกินโจ๊กกันนั่งกินข้าวด้วยกันใช่ไหมทำให้เราได้ไปนอนอยู่ข้างๆกันปกติก็นอนกันอยู่แล้วไม่รู้สึกอะไรทีเนี้ยเริ่มเริ่มแบบหัวใจมันเริ่มเต้นแรงหน้าแดงทุกที
มันอะ เซลล์ความเป็นชายเริ่มทำงานไงปกติเป็นตะเกเฮีย
กูจำได้ว่าหัวใจกูเต้นแรงมากๆทีนี้ก็ทำให้เราเริ่มมีการดูดปากเพื่อนเขาถามกูว่าจะทำจริงๆหรอมันดีแล้วใช่ไหมแบบเนี้ยแล้วกูพูดว่าแล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยที่มันทำอะไรไปอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วตอนนั้นอ่ะมันไม่มีถุงไว้เพื่อนทีนี้ด้วยความที่เราเมาอ่ะเพื่อนเราไม่รู้ว่าเราเราจะทำอะไรอ่ะแล้วทีเนี้ยกูว่าเอาปลายเจียวกูอ่ะเจาะเข้าไปเลยหลังจากที่เจาะเข้าไปใช่ปะรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือนอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
รู้สึกแปลกๆดึงออกมาเฮีย
หัวกู
หัวกูหัวน้องชายผมอะครับเพื่อน
ไอ้เหี้ย
มันรู้สึกเออเหมือนหายใจอะไรไม่ออกมันบีบคอโดนบีบคออยู่เงี้ยยำ แล้วทำให้ตอนนั้น
ไอ้เหี้ย
คือต้องหยุดทำตรงนั้นเลยเพื่อนปลายเจียวกูไม่ถอกอะเข้าใจยังมันหายใจไม่ออก
ได้
อ่าแล้วพอทีนี้กูก็ยืนอยู่พักโตเลยกางเกงอ่ะใส่ไม่ได้เลยหัวมันเสียดสีกางเกง
แตก ขาวไม่
มึงเข้าใจคำว่าหัวไม่เคยออกมาโลดเล่นไหมคือไม่สามารถที่จะโดนหัวได้เลยเออตอนนั้นมันเจ็บมากเว้ยเพื่อนคือกูพยายามให้กูใจเย็นลงก็ค่อยๆที่จะลูดขึ้นเพื่อนลูดขึ้นลูดขึ้นแต่ลูดยังไงมันก็ไม่ได้สักทีว่ะนั่งอยู่พักโตไอ้เงี้ยก็เงี้ยเว้ยกูอยากเลียหัวมันแค่เอาลิ้นมาแตะนะกูอยู่อย่างเงี้ยเออเออเออ ไม่ไม่เอาไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่เอาสรุปแล้ววันนั้นไม่ได้ต่อเลยเพราะว่าบวม
แล้วกลับบ้านกี่โมงตอนนั้น
กว่าจะได้กลับบ้านเช้าอ่ะ
แม่งดักมาหากูอะกลับบ้านช้าหน่อยนะ
กูควยกูบวม
บวมไอ้เหี้ยอย่างรั่วเลย
มันจะได้กินไหมเนี่ย
กูก็ไม่เป็นฝ่ายกูยังไม่ได้ทำอีกมันบดกูจะไม่ได้ทำอีก
เอามาขูดรอเลยไอ้สัตว์นั่งตั้งนานเพื่อนตอนนี้ไก่ของเรากูว่ามันน่าจะพร้อมแล้วแหละที่จะให้พวกมึงดูหน้าตามันนะอีสา
บดอยู่บ้าน
ไก่เสร็จแล้วไอ้สัตว์มึงดูหน้าตา
เป็นเล่นนะเฮีย
ตอนนี้ยังทำอะไรอยู่ครับ
บอก
ปอกมันอยู่ต่อไปเราจะทำไก่วิงแซกครับเพื่อนปรุงรสไก่ครับเพื่อนใส่เข้าไปใส่เลยผงมะนาวหนึ่งช้อน
โอ้ยเฮ้ยแม่งปอกอย่างนานเลย
น้ำตาลไอซิ่งสิบห้ากรัมอันนี้ต้องใช้หาเมนูใช้น้ำตาลไอซิ่งนั่นเนี่ยไอสัตว์ใช้แค่สิบห้าครึ่งช้อนอ่ะมึงดูซื้อมาดิ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีขาแยกอ่ะ
อ่าใส่นิดนึงครับเพื่อนใส่นิดนึงข้าวคั่วยี่สิบสามกรัมใส่เลย พริกป่นพริกตามใจชอบเลยเพื่อนพริกปาปริก้าสามกรัม คนให้เข้ากันโอ้โหแยมมะม่วงอยู่ไหน
เฮ้ยมะม่วงมะม่วงมีมะม่วง
อ่าเราใส่แป้งเข้าไปแล้วเราจะเติมน้ำเย็นครับเพื่อนใส่น้ำไปพอประมาณครับเพื่อนให้พอหนืดทีนี้เราจะคนกันครับน้ำต้องเย็นนะเพราะว่าแป้งออกมาจะได้สวยกูมีสาระเฉยเลยไอ้สัสได้แล้วครับมันก็จะหนืดๆอย่างนี้ครับแล้วเราจะเอา วิงแซบลงไปแต่ไก่ไม่ได้หมักนะครับเพื่อนแต่ไม่ต้องหมักเอาไก่ลงไปเลยครับเพื่อนไก่ไก่น่องเล็กครับเป็นไก่น่องเล็กใส่เลยแยม ไอ้แยมไอ้สัตว์นี่มันเป็นอะไรของมันวะพอแล้วพอแล้วเยอะไป เฮ้ยเราจะใส่แป้งรอไว้เพราะเรา
เสร็จแล้วครับผม ติมเอ้ยเฮ้ย
แล้วเราเราเราเอาไปใส่
อย่าแย่งกู
โอเคใส่เข้าไปนี่เราเอามาคลุกกับแป้งแป้งธรรมดาครับเพื่อนค่อยๆสะบัดค่อยๆสะบัดค่อยๆลงไปครับอ่าเพื่อนใส่เข้าไปครับเฮ้ยมึงว่ามันบดเราทำได้จริงๆป่าวะแยม
จริงๆกูเรียนมาแล้ว
ไม่ไอที่นั่งทำเนี่ยกูทำอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
เพื่อนทำเหี้ยอะไรกูก็ทำไอ้เหี้ยฝาเพื่อน
ฟ้าฟ้าอยู่ไหนล่ะเพื่อน
ฝาอยู่ไหนมึงแหกตาดูไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆดี
มึงถือฝาไปทำมึงเอามาทำอย่างเงี้ยนะให้มึงให้มันเป็นกำลังใจเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มึงเอาน้ำมาใส่หาพ่อมึงไอ้เหี้ย
เออ สุกแล้วมั้งเพื่อนเอ้ย
ไก่เริ่มเหลืองแล้วเพื่อนเริ่มเหลืองแล้ว
ไก่เริ่มดำแล้วไก่เริ่มดำแล้ว
One thousand seven years old
One sun say me and so อามิอมี
รอไก่จนเอ๋อหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยที่แยมไม่ได้เรียนกับพวกผมเนี่ยไปเรียนโลจิสติกเนี่ยเพราะแยมไม่กล้าลุกขึ้นตอนเปลี่ยนแผนกไม่รู้จะเขินอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าให้ลุกขึ้นใครอยากเปลี่ยนแผนกให้ลุกขึ้นไอ้แยมนั่งอยู่เนี้ย
เขาบอกอ่ะ
สาวๆนั่งอยู่เพียบเลยเฮ้ย
เฮีย
แล้วที่ไม่ได้จบปีหนึ่งเนี่ยเพราะว่ากางเกงรัดตูดใช่ไหม
เอ้ยก็ดูมึงพวกมึงเซลแล้วมึงบอกว่าอะไรถ้ามึงตัด skinhead อ่ะโคตรหล่อพอ
พอไม่ทัน เดี๋ยวกูให้ดูรูป
แม่งเหรอแล้วบวกกับกางเกงแม่งรัดรัดตูดไอ้เหี้ย
เหี้ยหล่อจริง
ก็มึงบอกให้กูตัด skinhead ไอ้เหี้ยพอกูตัดมาก็มาล้อกูไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็ทอดให้มันเหลืองๆนะครับให้มันรู้ว่าเหลืองๆแต่กูว่าตอนนี้มีมีคนเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราจะโรยผงครับเพื่อน
อืมเอาเรื่องนะเหี้ยยังสวยอ่ะอืมปิงเหี้ย
ไก่วิงแซ่บ เค เอฟ อี เสร็จแล้
อืม
ว
ไอ้เหี้ย
ต่อไปต้มมันครับเพื่อน
กินจืดอะ
เอาแป้งทาหน้าเพื่อนให้เละๆให้ดูหน่อยเพื่อน เตี๋ยวเพิ่งมา
เพื่อน
ชุบชุบเช้งดีกว่าเพื่อน
ติม
เพื่อนทาโชดคืนที
ยามยามยาม
มึงอ่าน เจ้ากัน
เจ้าพ่อมึงอะอีเหี้ยนี่เล่นอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหแล้วมึงก็มาเช็ดกูนะ
ต่อไปเราจะหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เพื่อนโชดยังไม่เปื้อนเลยนะ
ไม่เปื้อนพ่อมึงครับพี่เตี๋ยวไอ้สัส
เขาบอกอะ
ยามพอ
เสียเสียของหอ อันนี้เรากำลังจะหั่นมันให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
เราต้องหั่นมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สุกครับเพื่อน
ใช่ใช่ต้องหั่นมันเป็นชิ้นเล็ก
ว่ากูเกิดจะดีใจแล้ววันนี้ไอ้เฮียโลไม่อยู่แม่งน่าจะไม่เลอะไอ้สัตว์
เตี๋ยวหมายถึงแยมยังไม่เปื้อนเลยเพื่อนโชด
ๆเพื่อนเต็ม มึงจะยัดทำเหี้ย
ตอนเดี๋ยวกูจะปรุงซอสก่อนเดี๋ยวผมจะต้องมาทำมันนั้นก่อนน้ำหมักมันเพื่อนน้ำหมักมันเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะซอสของมันบดเดี๋ยวเราจะต้องใช้หม้อนี้อ่าใส่น้ำเปล่าเข้าไปแล้วครับเพื่อนแล้วทีนี้เราก็จะใส่ใส่แป้งข้าวโพดไปหนึ่งช้อนครับเพื่อนน้ำมันหอยหนึ่งช้อนใส่เลย อ่าใส่รสดีครับเพื่อนรสดีไก่
มึงทำอะไรเนี่ยนี่มึงทำอะไรนี่
ใส่พริกไทยพอย้ำคนให้เข้ากันครับเราก็จะได้น้ำ
กูนึกว่าน้ำล้างจานนี่เหี้ย
เราได้น้ำมาครับเพื่อนก็ประมาณนี้
มึงไม่เอาเนื้อมาต้มพร้อมกันเลยวะ
เอาก็ต้มดิเพื่อนไม่ไอ้แยมทำอย่างนี้เพื่ออะไรเนี่ยฮะ
เออเอาไอสัตว์มันได้ทำอย่างนี้
พอมันมันสุกใช่ไหมเพื่อนมันก็จะเหลวทำทำไมเนี่ย
มันไม่เหลวมึงแค่เอาไปต้มแล้วมึงก็เอามาผึ่งไอ้ควายแล้วมึงก็ค่อยเอาไปทอดไอ้โง่ควาย
หน้าแยมหายเปื้อนแล้วติมเตี๋ยวไม่ชอบเลย เลิกพูดคำหยาบห้านาทีเริ่ม
โอเคแยมไม่พูดคำหยาบนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับประมาณนี้เหรอครับคุณแยม
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้คุณคุณตริมกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังที่จะรอมันเดือดครับ
น่าจะเดือดแล้วนะครับ
ก็มันไม่เดือด
มันเดือดแล้วครับผม
ครับครับอะไรของมึง
เอามึงจะพูด
แยมแยมทำลายหน่อยตอนที่แบบมันแบบก่อเวลาเร็วๆหนึ่งสองสาม โรงเรียนเปิดเรียนหรือยังเปิดวันที่สามแล้วครับหรือว่าเปิดวัน
เอ้ยติมเดือดแล้วมั้งเพื่อนเอ้ย
ยังเพื่อนเพื่อนครับ
เถียงกูอีกแก
มันเถียงเราเว้ย
มึงทอดไก่เสร็จมึงทอดตัวเองต่อเลยไอสัตว์แป้งที่ตัวเยอะมึงเยอะกว่าที่ไก่อีก อันที่เป็นเส้นเอาขึ้นเหอะพี่ติม
เออเห็นไหมมันสุกแล้วแล้วก็เอามาผึ่งก่อนนะเฮีย
ยังไม่ได้หนีไม่ได้เพื่อนมันเละหมดแล้ว
ไฟมันแรงบอกให้มึงเอาขึ้นตั้งแต่แรกแล้วไอ้ดำ
ดับเลยไหมนี่เดี๋ยวพึ่งไว้ก่อนเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูจะทำน้ำซอสเราจะคนยังไงก็ได้ให้น้ำมันหนืดให้มากที่สุดเพื่อนดมเออดม
มึงใส่พริกไง
ซุปอะ
เหมือนพะโล้เลยเฮีย
เฮ้ยยังมันบดเพื่อนโลเฮียเลย โอเคแล้วก็ใส่เนยเข้าไปบดเลย
ไม่ต้องกินแล้วใช่ไหมไฟไฟ
เออไม่เอาละขอคัดออกไปนะเพื่อนไม่มีเป็นไฟเด้อกูใส่เนยเข้าไปเลยใส่เลยเพื่อนใส่อีกนะไม่พอ
จิ้มกวัก กวัก อ๋อ
ไม่พอ
อ๋อ
ไม่พอใส่อีก
อ๋อ
โอเคอุ้ยเยอะไปเพื่อน
เยอะแล้วมึงดูดิ
เยอะเกินโอเคใส่นมเพื่อน
เอ้ยไอ้เฮียเอ้ยมันบดหรือข้าวหมาเนี่ยดูดิ
เฮีย เราจะได้กินข้าวแล้วครับได้อย่างปั้นเลยเพื่อนวงกลมปั้นวงกลม
อะไร ปั้นวงกลมทำไม
เอาอีเหมือน เค เอฟ อี เลย
หืมน่ากินจัดอะไอ้เชี่ยเอ้ย
คือกลิ่นใช่อ่ะ มองเฮียช่วยเก็บดิเดี๋ยวจะได้กินข้าวเนี่ยไอสัตว์ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราลองไก่ธรรมดาก่อนขอแบบไม่อวย เฮ้ยแยม
ใช่เลยเนี่ย
มันจะเละ
เชอรี่คุณมาลองชิมดูครับผม
มา ขอแบบไม่โกหกนะกัดเลย
อร่อยมาก
เฮียคนอร่อยอ่ะถ้า
เฮ้ยเหมือนเลยอ
ตบน้องเอ็
ถ้าหมักไว้นาน
ะ
มหนึ่งทีเยมตบติม
มันจะเข้าเนื้อเว้ยมันจะอร่อยกว่านี้
ต่อมาวิงแซบเอาเชียส
ต้องรสหวานหน่อยอืมจะเปรี้ยวมาหลัง
แต่นี้หวานไปหน่อย
พอหลังๆมามันเริ่มอร่อยเลย
ใช่เปรี้ยวต่อมาบันบดเพื่อนอ่ะเดี๋ยวกูชิมก่อนนะแยม ยังไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ไม่เข้มข้นเท่าของเขาแต่กูว่ากินได้หอม มาให้คะแนนดีกว่าเพื่อนแยมให้เท่าไหร่
กูให้นะเก้า
เออกูให้สิบเลยอันเนี้ยกูให้นี้เหมือนที่สุดตั้งแต่เคยกินมานะอันนี้กูให้กูให้เจ็ดหวานไปหน่อยต้องเผ็ดเปรี้ยวแยมให้เท่าไหร่เนี่ยวิงแซบวิงแซบอ่ะนะ
อืม สี่ไม่สี่ ไม่มีแค่กูให้เจ็ด
มันบดอ่ะ
ให้สี่
น้อยน้อยจังวะเพื่อนเออกูให้ห้ากูให้ห้า
เล่นเยอะไงเฮีย
พี่ติมครับขอวับเพื่อนพี่หน่อยครับผมดูเขากินแล้วผมมีอารมณ์ครับเหมือนอยากจะเลียซอกหู
แล้วตอนนี้ซอกหูมีแต่แป้ง เรื่องที่เชอเล่าอ่ะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกของแมวเป็นโลกคู่ขนานเหมือนแบบโลกเราเลยมีทั้งคนรวยคนจนทีนี้จะเล่าในผ่านในมุมมองของแบบเด็กแมวคนหนึ่งที่แบบบ้านไม่มีตังค์ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็ต้องเดินหาเลี้ยงชีพตัวเองแบบค่ำไหนนอนนั่นมีอะไรกินก็กินอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะทีนี้เขาก็เดินอยู่ข้างทางแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาแบบหิวมากหิวมากๆแบบอยากกินข้าวหรืออะไรก็ได้
แมวเหรอครับแมวใช่ไหม
แมวอันนี้คือแมวนะทีนี้เขาก็เดินไปเห็นร้านร้านหนึ่งที่แบบข้างในก็ดูมีคนนะมีคนนั่งอยู่อะไรอย่างนี้เขาก็เดินเข้าไปข้างในไปตรงเคาน์เตอร์เลยที่มีคนเขานั่งเฝ้าอยู่ทีนี้เขาก็พูดว่าผมขอปลาตัวหนึ่งครับพนักงานคนนั้นอ่ะเขาก็พูดว่าที่นี่ห้องสมุดนะคะแมวก็เลยตอบกลับไปว่าอ๋ออ๋ออ๋อโทษทีครับผมขอปลาตัวหนึ่ง
ยังก่อนนะถึงไหนนะเมื่อกี้
จบแล้ว
แหม ขำยาวเชียวอีสัตว์มึงนี่มันจริงๆนะไอ้เหี้ย คือมันมีอย่างเงี้ยเพราะงั้นกูพาเพื่อนของเพื่อนกูไปโรงพยาบาลด้วยเพื่อนทีเนี้ยไอ้เพื่อนของเพื่อนกูมันพาแฟนไปฝากครรภ์ทีนี้ก็ไปที่โรงพยาบาลกันหมอผู้ชายเดินออกมาถามเพื่อนกูว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายครับทีนี้เพื่อนกูก็เลยบอกว่าอยากได้ผู้ชายครับนี่หมอก็เดินกลับเข้าไปแล้วพอเวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมงได้หมอก็เดินกลับออกมาคุณรู้ไหมว่าหมอพูดอะไรกับเพื่อนกู
พูดว่าอะไร
อ๋อสวัสดีครับคุณหมอลูกผมผู้หญิงหรือผู้ชายครับหมอบอกว่าเมียคุณใหญ่มากครับ
อันนี้เธอให้เจ็ดนะ
วันนี้ชอบกับแยมก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
และ
กด subscribe ด้วยนะครับผม
ครับผมให้กับช่องเราชอบเลยครับตอนนี้ช่องกับแยมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใครบอกเพลงนี้ไม่โยกขอโทษทีว่าโชดไม่แคร์พวกมึงอยากจะพูดอะไรก็พูดกันไปเพราะโชดไม่แคร์เพลงนี้มันมีอีโก้แต่ที่แน่ๆโชดไม่แคร์มันถึงเวลาทำเงินยืนยันคำเดิมว่ากูไม่แคร์